สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้วันที่ 22 สิงหาคม 2557 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2558 เปิดยุทธการพิทักษ์ทรัพยากรแผ่นดินสู่ความยั่งยืนขั้นที่ 1 หลังจากช่วงที่ผ่านมาการปราบปรามด้านป่าไม้ประสบความสำเร็จ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเชิญผู้แทน ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมมีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ ศรีวรขาน จเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน โดยสรุปผลการทำงานช่วงที่ผ่านมามีการระดมปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ ด้านการตัดไม้ การบุกรุกป่าที่สาธารณะ การค้าสัตว์ป่า พันธุ์พืชหวงห้าม และด้านสิ่งแวดล้อม จับกุมผู้กระทำผิด 2,667 คน มูลค่าความเสียหายกว่า 1,400 ล้านบาท ยึดทรัพย์ขบวนการตัดไม้ทำลายป่าได้ประมาณ 100 ล้านบาท พร้อมตรวจค้นยึดอายัดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการตัดไม้กว่า 20 เป้าหมายใน 5 จังหวัด ของพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 3 และระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม 2557 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2558 จะเปิดปฏิบัติการแผนยุทธการพิทักษ์ทรัพยากรแผ่นดินสู่ความยั่งยืนขั้นที่ 1 จากนั้นจะมีการประเมินผลการปฏิบัติตามแผนในระยะต่อไป